แม่ เอฟ ซี แฟนคลับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่า ชอบม่วนเด้อนะคะ วันนี้ ลูกชายของเรา ไรอันกาดบัณฑิตนะคะ ส่งกำลังใจ ให้กับพี่น้อง น้ำท่วมนะคะ ที่น้ำท่วม ส่งกำลังใจให้พื้นที่น้ำท่วมขอให้ทุกคนปลอดภัยและ น้ำลดเร็วๆนะครับ เป็นห่วงทุกคนครับแฮชแท็ก ไรอันกาดบัณฑิตไรอันไม่หมดหนี้ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ โอ้ยพ่อพ่อแม่แม่ลูกชายก็ส่งความเป็นห่วงใยนะคะ ภาคใต้หน้าหนาวเป็นหน้าพายุของทุกคน ขอทุกคนปลอดภัยนะคะแม่เอียงบอกนะคะ คุณแม่นะคะ คุณแม่อังบอกว่าส่งกำลังใจไปด้วยนะคะ ขอให้น้ำลดไวๆ โอ้ยเด้อจ้าด้วยความเป็นห่วงนะคะเนาะ ก็ขอให้สู้ๆเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้นะคะเอ็ดยาจันหอมก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้เช่นกันนะคะแม่ๆทุกคน ขอ เป็นกำลังใจให้ชาวชุมพรด้วยนะคะนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ก็มาร่วมอวยพรกับลูกชายนะคะ ที่อวยพรให้กับ เป็นด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ เอฟ ซี พี่น้องภาคใต้และลูกชายหลายอันก็เป็นห่วงทุกภาครอบแล้วก็ภาคเหนือนะคะเชียงรายของแอดยานะคะ ขอส่งกำลังใจให้ชาวใต้ให้พ้นจากวิกฤตน้ำท่วมไวๆ ขอส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ก็ร่วมส่งกำลังใจพร้อมกับลูกชาย คนน่ารักของเรานะคะ <laughs> นะคะ น่ารักนี่หาที่เปรียบไม่ได้นะคะ น้ำใจไมตรีนะคะของลูกชายแห่งชาติของเรา มีน้ำใจมากนะคะ นอกจากหล่อเก่งนะคะ ร้องเพลงเพราะนะคะ ลูกยังเป็นคนมีน้ำใจ สม่ำเสมอนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ รักมากนะครับ ส่งกำลังใจถึงแม่ๆนะคะ เห็นไหมคะ คุณสุชิลานะคะบอกว่าน่ารักมากครับ ส่งกำลังใจให้แม่ๆพื้นที่น้ำท่วม ให้ปลอดภัยทุกคนด้วยจ้านะคะ ขอให้สถานการณ์คลี่คลายนะคะ ขอส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอให้ผ่านไปด้วยดี ส่งกำลังใจให้ สิบสี่ จังหวัดค่ะนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ด้วยความห่วงใยของลูกชาย แม่แม่ เอฟ ซี ก็ขอเป็นกำลังใจแอดย่าจันหอม ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจค่ะ ขอให้อุทกภัยในที่ต่างๆคลี่คลายโดยดีค่ะ สู้ๆนะคะ พี่น้องภาคใต้ คนละนองขอขอบคุณแทนคนใต้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ยสู้ๆนะคะ ทางใต้ท่วมหนักเลยเป็นกำลังใจให้ค่ะ แม่ๆทุกคนก็ขอส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมปลอดภัยทุกครอบครัวขอให้น้ำลดไวๆลูกชายน่ารักที่สุดมีน้ำใจห่วงใยทุกคนที่ประสบภัยน้ำท่วมแม่ๆรักลูกที่สุดนะครับคนเก่งขอให้ลูกมีความสุขความเจริญ มีงานเยอะๆนะคะพักผ่อนเยอะๆนะคะเป็นห่วงมากมายวันนั้นนะ <laughs> นะคะลูกชายน่ารักค่ะแม่ๆเอ้ยนะคะ <laughs> น่ารักมากๆนะคะส่งกำลังใจให้ชาวใต้ทุกท่านเลยค่ะโอ้ยพ่อคุณสุดหล่อน่ารักที่สุดเลยค่ะหนูอั้นนะคะ <laughs> แม่ เอฟ ซี ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่งกำลังใจที่พื้นที่น้ำท่วมน้ำให้น้ำลดไวๆขอส่งกำลังอีกหนึ่งกำลังใจนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ก็ร่วมส่งกำลังใจให้ลูกล้นหลามขอบคุณลูกนครราชสีมาอ่วมมากเลยนะคะโอ้ยนะคะสู้ๆนะจ้า ส่งกำลังใจให้จ้า อืม ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะลูกชายน้ำใจที่นะคะ น้ำใจของลูกนะคะ สุดยอดมากเลย นี่แหละลูกชายของเรา น้ำใจใหญ่หลวงของลูกนะคะแม่แม่จ๋านะคะ ลูกชายน่ารักมากๆ <laughs> โอ้ยดูไปก็ยิ้มไปนะคะ ยิ้มหวานนะคะเนาะร้องเพลงเพราะขวัญใจแม่ๆนะคะ แถมมีน้ำใจที่งดงาม ไม่มีใครเกินลูกชายนะคะ ขอบคุณแม่แม่ลมใต้ปีกทุกท่านทุกคนนะคะ บ้านใหญ่ของเรานะคะ บ้านลูกชายนะคะไรอันกาดบัณฑิตพี่น้องที่น่ารักนะคะ ขอบคุณทุกอย่างคนเก่งของเราเก่งไปซะทุกอย่างนะคะสำหรับคลิปนี้แอดยาจันหอมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณาให้แอดยาจันหอมนะคะ เดี๋ยวสักวันคงได้เจอกันนะคะ แม่จะกอดสักหน่อยได้ไหมเนี่ย อืมคนน่ารักนะคะ รูปหล่อใจดีนะคะ แต่แม่ๆเยอะไม่รู้ว่าแอดย่าจะเข้าถึงลูกหรือเปล่านะคะ เออดูไปก็มีความสุขขอบคุณมากนะครับ คุณหมอกาดคนรูปหล่อนะคะ มีน้ำใจงดงามนะคะ ขอให้หนูรวยๆปังๆงานเข้าเยอะๆ งานเยอะอยู่